มาโรงพยาบาล ตู่ปิยวดีเฝ้าไม่ห่างมาวินเข้าผ่าตัดลั่นมาโรงพยาบาลเจอขุมทรัพย์เฉย ตู่ปิยวดีเฝ้าไม่ห่างลงคลิปพาสามีมาแอดมิดเตรียมตัวเข้าผ่าตัดรักษาไซนัสที่โรงพยาบาลโดยมาวินอยู่ในชุดคนไข้กับอาการร่าเริงแจ่มใสปกติกินอิ่มกิน จุดตามสไตล์ท่ามกลางแฟนๆที่เป็นห่วงและอวยพรให้หายดีผ่าตัดราบรื่นโดยคลิปแรกตู่โพสต์ลง ไอ จี พร้อมกับมีข้อความว่าอาป้าเป็นคนไข้ที่วุ่นวายกับตู้เย็นมาก ลืมอะไรก็ลืมได้แต่ที่คาดผมมีชมพูห้ามลืมหมอสั่งงดอาหารหลัง ยี่สิบสามนาฬิกากินตุนหนักมากๆพร้อมแฮชแท็กพาลูกชายมาแอดมิด เอ็ม เอ ดับเบิลยู ไอ เอ็น ที ดับเบิลยู พี ด้านมาวินเองก็ได้โพสต์คลิปตะเนิงเช่นกันพร้อมกับข้อความว่ามาโรงพยาบาลเจอขุมทรัพย์เฉยพิกัด ศูนย์อาหารโรงพยาบาลกรุงเทพพิกัด ถนนเพชรบุรีซึ่งในคลิปบนหลังมือของมาวินยังปักเข็มซึ่งเป็นคอลิปมาวินพาชิมก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อวากิวออสเตรเลียในศูนย์อาหารของโรงพยาบาลที่สำคัญบนหลังมือยังมีเข็มคาอยู่เลย จนกระทั่งถึงเวลาผ่าตัดตู่ปิยวดีได้โพสต์ข้อความไล่เลียงลำดับเหตุการณ์ไว้ดังนี้ ผ่าตัดไซนัส อี พี หนึ่ง ห้านาฬิกา นางพยาบาลมาปลุกเพื่ออาบน้ำเตรียมตัว หกนาฬิกาพยาบาลห้องผ่าตัดมารับตัว หกนาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มผ่าตัดเป็นการผ่าตัดแบบสองกล้อง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีคุณหมอโทรมาบอกว่าผ่าตัดผ่านไปด้วยดี เก้านาฬิกาสามสิบนาทีพยาบาลห้องพักฟื้นโทรมาบอกว่าอีกสี่สิบนาทีจะนำส่งตัวที่ห้อง สิบนาฬิกาสิบห้านาทีอาป้ากลับถึงห้องยังสลึมสลือกินยาแก้ปวดนอนสักพักต้องขอยาแก้ปวดแบบฉีดเพราะปวดจนนอนไม่หลับเป็นอาการปกติหลังผ่าตัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะคะนางพยาบาลแจ้งตั้งแต่มาส่งตัวว่าคุณหมอสั่งยาฉีดแก้ปวดไว้ให้แล้ว หากต้องการให้แจ้งได้เลย อาป้ากินอิ่มนอนหลับรีวิวแน่นแม้ต้องผ่าตัด